จนถึงวันนี้นะครับทางรัฐบาลนำโดยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับยังย้ำจุดยืนเดิมนะครับก็คือพร้อมเจรจาครับแต่มีเงื่อนไขสำคัญก็คือต้องหยุดเหตุความรุนแรงให้ได้ก่อนครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับสั่งการให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมร่วมกับทหารทุกเหล่าทัพและตำรวจครับรวมถึงหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับเร่งดำเนินการหามาตรการป้องกันและเร่งแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เป็นการด่วนครับแล้วก็ให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ เร่งร่วมมือกับทุกภาคส่วนด้วยความจริงจังในการแก้ปัญหานี้ครับแล้วก็กำชับให้ทหารและตำรวจใช้มาตรการคุมเข้มและจัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนยืนยันนะครับรัฐบาลไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบครับ
ได้มีการสั่งการไปว่าให้ดูแลเรื่องนี้อย่างเข้มข้น นอกจากดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วนะคะ ก็ยังมีการดูแลแล้วก็ให้พูดคุยในเรื่องของการทำความเข้าใจด้วยนะคะ ว่ามีอะไรที่รัฐบาลสามารถ สนับสนุนให้ความร่วมมือได้อีกไหม แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่อยากให้เน้นย้ำแล้วก็ต้องรบกวนให้สื่อมวลชนช่วยกันด้วยก็คือในเรื่องของการแบ่งนะคะแบ่งคำพูดที่ว่า ศาสนาอะไรเชื้อชาติอะไรนะคะยังไงก็ตาม คนทุกๆคนก็คือคนนั่นแหละค่ะที่เป็นคนที่มีครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องมาแบ่งแยกกันตรงนี้แต่ว่าความรุนแรงไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนว่ารัฐบาลไม่สนับสนุนเรื่องความรุนแรงแน่นอนแล้วก็จริงๆทุกชีวิตที่เสียไปนะคะ ยังไงก็เป็นชีวิตที่มีคุณค่ามีความหมายนะคะอันนี้ก็ต้องช่วยกันว่า ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยว่าเราไม่ไปแบ่งแยกกันแบบนั้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีย้ำถึงการปฏิบัติการทางทหารผ่านการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนโดยจะทำงานเชิงรุกมากขึ้นดังนั้นใครที่ทำผิดกฎหมายต้องถูกดำเนินการตามกระบวนการตอนนี้รัฐบาลจำเป็นจะต้องโฟกัสเรื่องความปลอดภัยของประชาชนให้มากที่สุดและต้องหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายไม่เช่นนั้นประชาชนอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับบอกว่ารัฐบาลไม่ยอมรับความรุนแรงถ้าใช้ความรุนแรงแบบนี้ยากที่จะเปิดโต๊ะเจรจาครับดังนั้นหากควบคุมไม่ได้ก็จะไม่มีการเจรจาแม้ว่าตนเองและทีมเจรจาพร้อมที่จะตั้งคณะพูดคุยสันติสุขได้ทันทีนะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไข เงื่อนไขที่ว่าก็คือการสั่งการให้หยุดก่อเหตุความรุนแรงครับ นายภูมิธรรมกล่าวว่าได้ตั้งเงื่อนไขฝากไปยังผู้อำนวยการความขออภัยครับ ได้ตั้งเงื่อนไขเนี่ยฝากไปยังผู้อำนวยความสะดวกของมาเลเซีย3ประเด็นนะครับ 1. ต้องหยุดความรุนแรงไม่ใช่เป็นการใช้เกมการเมืองต่อรองประเด็นที่2ครับต้องยอมรับในพหุวัฒนธรรมโดยไทยมีจุดแข็งที่อยู่ร่วมกันได้ทุกศาสนาครับ และประเด็นที่3รัฐบาลยินดีเจรจาภายใต้รัฐธรรมนูญไทยเป็นรัฐเดียวแบ่งแยกไม่ได้ถ้าจะเจรจาเป็นรัฐปาตานีรัฐบาลไม่พร้อมเจรจาด้วยครับ
อยากให้ชาวไทยนะครับมองปัญหานี้อย่างเข้าใจแล้วเห็นใจเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่และให้มีความเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังทำโดยเอาชีวิตเขาเข้าเสี่ยงเพื่อจะแก้ปัญหานะครับอย่าหลงไปกับประเด็นนะครับที่ถูกบิดเบือนไปจากประเด็นสำคัญก็คือไม่ควรมีการเข่นฆ่าพี่น้องประชาชนใน3จังหวัดภาคใต้ ถ้าไม่มีเรื่องนี้แล้วมาคุยกันแต่ถ้าจะมีเรื่องนี้เอาเรื่องนี้มาบีบเนี่ย เราคงยอมไม่ได้และเราก็จะต้องดำเนินการอย่าง แข็งแรงเด็ดขาดเพื่อให้ประชาชนของเรามีความปลอดภัยและมีความสุข
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมผู้ได้รับมอบหมายจากนายภูมิธรรมให้ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พรุ่งนี้เพื่อไปพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปรับแผนปฏิบัติการร่วมกันโดยเฉพาะการดูแลกลุ่มเปราะบางก่อนนำมารายงานให้นายภูมิธรรมทราบเพื่อกำหนดแนวทางให้ชัดเจนอย่างเร่งด่วนค่ะ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบกสั่งการพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 จัดกำลังทหารพรานเชิงรุกเข้าไปคุมเข้มลาดตระเวนภายในหมู่บ้านตำบลและอำเภอที่เป็นพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะการให้นำกำลังอาสาสมัครของกระทรวงมหาดไทยตั้งด่านและจุดตรวจในหมู่บ้านตำบลอำเภอทดแทนกำลังทหารที่ถูกยกเลิกไปก่อนหน้านี้ค่ะ
สำหรับมาตรการเชิงรุกนะครับผู้บัญชาการทหารบกครับสั่งประกบติด เป้าหมายผู้ก่อเหตุที่มีชื่ออยู่ในบัญชีทั้งหมดนะครับซึ่ง มีคำศัพท์ที่ใช้เรียกกันว่ากลุ่มหน้าดำแล้วก็กลุ่มหน้าเทาครับแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเด็ดขาดนะครับพร้อมทั้งให้เฝ้าระวังช่องทางธรรมชาติจุดหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ขณะที่กลุ่มหน้าขาวก็คือกลุ่มคนที่ไม่เคยมีประวัติก่อคดีไม่เคยถูกซัดทอดแต่มีคดี มีข้อมูลว่าเป็นผู้สนับสนุนการเงินเป็นท่อน้ำเลี้ยงส่งเยาวชนเข้าไปบ่มเพาะสร้างกองกำลังรุ่นใหม่กลุ่มนี้ก็ให้พยายามเปิดโฉมหน้าคนเหล่านี้ครับเพื่อกดดันไม่ให้มีเสรีในการปฏิบัติการครับ